The Moof ได้พูดถึง The Hunter เอาไว้ในวิดีโอ Little Nightmares สอง part แรกไปบ้างแล้วนะครับทว่ามันก็ยังมีข้อมูลอื่นๆที่ยังไม่ได้เอามาเล่าและก็ยังมีทฤษฎีเกี่ยวกับตัวละครคนนี้จากแหล่งข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจผนวกกับคุณผู้ชมที่คอมเมนต์ขอมาว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของตัวละครคนนี้วิดีโอนี้ The Moof ก็เลยรวบรวมข้อมูลมาให้ครับ เริ่มต้นกันที่ข้อแรกคำอธิบายตัวละคร จากเว็บไซต์ Wikipedia นั้นระบุว่า The Hunter มีบรรยายเรื่องราวของเขาเอาไว้สองที่ ที่แรกก็คือ Twitter ของผู้พัฒนาที่บอกว่านักล่านั้นลงมือตามลำพัง เขามุ่งหน้าเข้าไปในดินแดนป่าเถื่อนพร้อมกับปืนลูกซองเก่าๆและตะเกียงส่องแสงของเขา แรงจูงใจของมันนี่นั้นยังไม่มีใครรู้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจศาสตร์ของ Taxidermy ซึ่งคำคำนี้แปลว่าเทคนิคการทำให้ซากสัตว์คงสภาพเหมือนมีชีวิต หรือไทยเราเรียกวิธีการเหล่านี้ว่าการสตาฟสัตว์ต่างๆนั่นเอง ทีนี้ถ้าดูจากคำอธิบายใน Official Website นั้นบอกว่า The Hunter นั้นมาพร้อมกับตะเกียงส่องแสงและปืนลูกซอง เขาเข้าไปสู่ดินแดนโหดร้ายด้วยความทะเยอทะยานอันเยือกเย็น ดมกลิ่นเหยื่อและกวาดรางวัลจากการล่ามาไว้บนกำแพงที่ส่งเสียงโอดครวญในกระท่อมของเขา ฉะนั้นถ้าเราเอาข้อเท็จจริงจากข้อมูลนี้มาเป็นที่ตั้ง มันก็สามารถตีความได้เหมือนกันว่าอันที่จริงแล้ว The Hunter อาจจะไม่ได้มีปมหรือว่ามีเบื้องหลังที่ชัดเจน แต่เขาทำทุกอย่างที่เราได้เห็นลงไปด้วยความสนุกความชอบ หรือว่าอาจจะเป็นงานอดิเรกส่วนตัวของเขาก็ได้ เรื่องที่สองทฤษฎีเกี่ยวกับ Taxidermist หรือว่าการเป็นนักสตาฟสัตว์ของ The Hunter ต้องบอกว่าสิ่งที่โมโนพบเจอในบ้านคือผลงานของศัตรูผู้นี้ครับ ซึ่งถ้าเป็นพวกสัตว์สตาฟเราก็ไม่ได้แปลกใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าที่ชวนขนหัวลุกก็คือฉากโต๊ะอาหารที่เราจะได้เห็นคนสามคนอยู่ในสภาพที่น่าจะโดนสตาฟด้วยเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นคุณยายที่อยู่บนห้องใต้หลังคาก็เป็นอีกคนที่ไม่รอดเงื้อมือของ The Hunter ความน่าสนใจของทฤษฎีนี้เชื่อว่าคนทั้งสี่คนนั้นถูกสังหารโดย The Hunter ครับ และพวกเขาก็ถูกพาศพมาเก็บเอาไว้ในห้องใต้หลังคา ซึ่งตัวเลขของคนกับถุงบนนั้นคือสี่ถุงสี่คนตรงกันพอดี จากนั้นเมื่อกำจัดเหยื่อลงได้แล้วกระบวนการ Taxidermy จึงได้เริ่มต้นขึ้น แถมการเย็บติดกับวัสดุต่างๆโดยเฉพาะนุ่นยังเกิดขึ้นกับร่างของ The Hunter ที่ทำตัวเองอีกด้วย ทฤษฎีที่สาม The Hunter เคยเป็น The Patient จากโรงพยาบาลมาก่อน โดยเราจะสังเกตจากชิ้นส่วนอวัยวะเทียมที่ถูกเก็บเอาไว้ภายในกระท่อมนะครับ รวมทั้งชิ้นส่วนของเขาที่ถูกซ่อมแซมด้วยวิธีการสตาฟในแบบการใช้นุ่นของเขา ผู้เล่นบางท่านจึงคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมา ต่อไปข้อที่สี่นะครับรูที่ตาขวาคือร่องรอยของการฆ่าตัวตาย สมมติฐานนี้จะเชื่อมโยงกับ The Signal Tower ด้วยนะครับที่เชื่อว่าก่อนจะกลายมาเป็นแบบนี้ The Hunter ได้พยายามฆ่าตัวตายด้วยปืนลูกซองของตนเองมาก่อน แต่ด้วยพลังของเสาสัญญาณก็ทำให้หมอนี่ฟื้นกลับมาด้วยกระบวนการสักอย่างหนึ่งแบบเดียวกับ The Patient ที่แม้จะไม่มีหัว แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็ยังเคลื่อนไหวได้ มันก็คงไม่แปลกที่พลังเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับ The Hunter ได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่ายังไงก็ตามแรงจูงใจในการสังหารตัวเองนั้นก็ยังไม่ปรากฏแน่ชัดทว่ามันก็มีสมมติฐานที่มา support ทฤษฎีนี้ว่าแกรนนี่ที่อยู่ชั้นบนอาจจะเป็นคนรักของเขาที่ตายจากไป ความเสียใจดังกล่าวส่งผลให้ Hunter ต้องการจากโลกนี้ตามไปด้วยนั่นเองครับ ทฤษฎีข้อที่ ห้า หน้ากากมีไว้หลบหนี สมมติฐานนี้จะตรงข้ามกับข้อที่แล้วเลยนะครับ เพราะความเชื่อนี้มองว่า The Hunter คือหนึ่งในผู้รอดชีวิตจาก Signal Tower มันจึงทำให้เขาไม่กลายสภาพเป็น The Viewer ครับ และยังคงดำเนินตามวิถีของตนเองได้อยู่ อีกทั้งเขารู้ว่าการมองเข้าไปในทีวีนั้นส่งผลยังไงบ้าง หมอนี่ก็เลยปิดบังสายตาของตนเองเอาไว้เท่าที่จำเป็น โดยเปิดออกมาเฉพาะดวงตาที่ใช้เล็งยิงเท่านั้น ทฤษฎีข้อที่ หก ผู้หญิงที่ร้องเพลงเวโรนิก้าเคยอยู่ที่นี่มาก่อน ไอเดียนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ The Hunter โดยตรงนะครับ แต่ผมได้ยินมาครั้งแรกนั้นรู้สึกสนใจขึ้นมาเลย เพราะว่าถ้าเราดูจากฉากในทีวี กับองค์ประกอบของห้องครัวภายในกระท่อมของ Hunter แล้วมันก็มีเค้าที่จะเป็นไปได้อยู่ ทั้งของที่วางบนโต๊ะ ลักษณะของตู้เย็น หรือว่าจะเป็นมีดหั่นเนื้อที่อยู่ในบ้านด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามพอเราสังเกตดีๆกลับพบว่าองค์ประกอบของฉากไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวครับ และอุปกรณ์ที่มีก็ดูจะเป็นของใช้ที่เจอได้ในบ้านทั่วๆไปอีกด้วยนั่นเอง เอาละครับ และนี่ก็คือทฤษฎีกับข้อมูลของ The Hunter ที่ผมมาเสริมให้สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรู้เกี่ยวกับตัวละครคนนี้ในแง่มุมอื่นๆบ้าง สุดท้ายก่อนจะจากกันไปก็ฝากผู้สนับสนุนเอาไว้เหมือนเคยนะครับกับ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทับไม่งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ จะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะครับส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ